ตอนที่สามหญิงสาวผมสีเพลิง คินยืนนิ่งกลางทางเดินหน้าห้องของไกรสอน เขามองตามร่างของหญิงสาวผมแดงเพลิงในชุดสีแดงสดที่เดินเข้ามาใกล้ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ รอยยิ้มเย้าหยันบนใบหน้าของนางยิ่งชัดเจนขึ้น คินจำได้ลางๆ ว่าเห็นนางอยู่ในงานเลี้ยง คงเป็นทายาทจากตระกูลหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ นางหยุดยืนตรงหน้าคิน ในระยะประชิด สายตาของนางจ้องมองมายังใบหน้าของเขาอย่างไม่วางตา ก่อนจะเอามือเท้าสะเอว ยกยิ้มมุมปากอย่างยั่วยวน ว่าไง คิน ลูกชายของวายุ หรือจะเรียกว่า ไอ้ลูกหมาจรจัดดีล่ะ คินกำหมัดแน่น แต่พยายามควบคุมอารมณ์ มีธุระอะไรกับข้า คินพูดเสียงเรียบ หญิงสาวหัวเราะ ทำเป็นวังมาด อย่าบอกนะว่าลืมไปแล้ว ข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วทาราวดี ว่าพ่อของเจ้าไปเข้าลัทธิประหลาด จนโดนขับออกจากตระกูล ส่วนเจ้ากับแม่ก็เลยต้องกลายเป็นหนูถีบจักร น่าสมเพชจริงๆ คำพูดของนางเสียดแทงใจดำ คินรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เลือดในกายพลุ่งพล่านด้วยความโกรธ อย่าได้ริอาจไปใฝ่สูง อยากเข้าโรงเรียนเทพสวรรค์ แค่สอบผ่านเจ้าก็ไม่มีปัญญาแล้ว ยิ่งตระกูลวายุสวรรค์ไม่เห็นหัว ชาติกำเนิดต่ำต้อยอย่างเจ้า คิดว่าจะได้รับเลือกนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ คินทนฟังต่อไม่ไหว เขาหันหลังเตรียมเดินหนี เดี๋ยวสิ หญิงสาวรีบคว้าแขนคินไว้แน่น อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ ข้าแค่หวังดี ไม่อยากเห็นเจ้าต้องอับอายขายหน้าคนทั้งเมือง คินสะบัดแขนออกจากการเกาะกุม ข้าไม่ได้ต้องการคำแนะนำจากเจ้า ปากดีนักนะ หญิงสาวหน้าเสีย ได้ คอยดู ข้าจะรอดูวันที่เจ้าต้องคลานเข่าขอความช่วยเหลือจากข้า พูดจบ นางก็สะบัดหน้าเดินจากไป คินยืนนิ่งกลางทางเดินหน้าห้องของไกรสอน ปล่อยให้อารมณ์คุกรุ่นจากคำพูดแดกดันของหญิงสาวผมเพลิงค่อยๆ มอดลง เขารู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้นล้วนเป็นความจริงที่กัดกร่อนจิตใจเขามาตลอด คิน เสียงใสๆ ดังขึ้น คินหันกลับไปมอง พบกับใบหน้าหวานละมุนของไพรินที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง ข้าตามหาเจ้าตั้งนาน นางมองตามหญิงสาวผมเพลิง ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรือ น่าจะเป็นแขกจากศักดิ์ตระกูล คินตอบอย่างใสซื่อ เรื่องนั้นข้ารู้ ข้าหมายถึงนางชื่ออะไร ทำไมเจ้ามาอยู่กับนาง แล้วนางพูดอะไรกับเจ้า ไม่มีอะไรหรอก คินยิ้มบางๆ พยายามเก็บซ่อนความขมขื่นในใจ แค่ทักทายกันธรรมดา จริงหรือ ไพรินหรี่ตามอง คินมักจะทำท่าทีแบบนี้เสมอ เมื่อพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง ที่เจ้ารีบร้อนออกมานี่ ก็เพื่อมาหานางหรือ เปล่าซะหน่อย คินหัวเราะแห้งๆ พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ ไม่มีอะไรที่เจ้าควรกังวลหรอก บรรยากาศอึมครึมครอบงำทั้งสองคน ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับงานเลี้ยง คินรวบรวมความคิด นึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ทั้งเรื่องคุณปู่ ท่านจะไปที่ไหน เรื่องที่ท่านควรจะทำไปตั้งนานแล้ว จะเกี่ยวกับท่านพ่อหรือไม่นะ เรื่องสาวผมเพลิง นางต้องการอะไรกันแน่ และเรื่องที่เขาจะต้องไปสอบในวันพรุ่งนี้ หากปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านแบบนี้ต่อไป ไม่เป็นผลดีแน่ คิน เสียงของไพรินเรียกสติของคินให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เจ้าเป็นอะไรไปหรือเปล่า คินส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย ไพรินมองหน้าคินอย่างจับผิด นางรู้ว่าคินกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง แต่นางก็เลือกที่จะไม่เซ้าซี้ต่อ ทั้งคู่เดินกลับเข้ามาในงานเลี้ยง บรรยากาศภายในห้องโถงยังคงคึกคัก ผู้คนต่างสนุกสนานกับการสังสรรค์ แต่สำหรับคินแล้ว ความวุ่นวายเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว สายตาของผู้คนรอบข้างที่มองมาที่เขา เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม คินพยายามเมินเฉยต่อสายตาเหล่านั้น คิน ไพรินเรียกเบาๆ ข้าขอตัวไปสูดอากาศข้างนอกสักครู่นะ คินพูดขณะที่มองไปรอบๆห้องโถง ให้ข้าไปเป็นเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอก คินส่ายหน้า เจ้าอยู่ที่นี่เถอะ ไม่ต้องรอข้านะ คินเดินออกมาจากห้องโถง มุ่งหน้าไปยังสวนดอกไม้กลางคฤหาสน์ สถานที่ที่เขาคุ้นเคยในวัยเด็ก กลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้ยามค่ำคืน ช่วยให้จิตใจของเขาสงบลง คินนั่งลงบนม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนที่สี่คืนก่อนการเดินทาง คินนั่งลงบนม้านั่งหินใต้ๆ พยายามสลัดความว้าวุ่นออกไปจากใจ ภายในสวนดอกไม้แห่งนี้เงียบสงบ ต่างจากบรรยากาศคึกคักภายในงานเลี้ยงราวกับอยู่กันคนละโลก แสงจันทร์สาดส่องลงมา ทาบทอให้สวนดอกไม้ดูงดงามราวกับภาพวาด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง คินหันกลับไปมอง พบกับไพรินที่เดินตรงเข้ามาหา ข้าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องตามมา คินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ความจริงแล้วเขาเองก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยก็ยังมีคนเป็นห่วง ข้ารู้ ไพรินรีบแก้ต่าง แต่ข้าไม่ได้มาคนเดียว ไพรินผายมือออกเล็กน้อย เบื้องหลังร่างบอบบางของนางคือแดน เพื่อนอีกคนของทั้งสอง ช่วงนี้เจ้าดูยุ่งยุ่ง คินเอ่ยทักทาย พยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากท่าทีเป็นห่วงจนออกนอกหน้าของไพริน ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากหรอก แค่ต้องเตรียมตัวสำหรับการทดสอบพรุ่งนี้ แดนตอบพลางเดินมานั่งลงข้างๆ คิน แล้วเจ้าเตรียมตัวพร้อมหรือยังล่ะ คินถาม ก็พร้อมเท่าที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะพร้อมได้แน่นะ แดนตอบติดตลก ข้าต่างหากที่ควรถามเจ้ามากกว่า ว่าพร้อมจะขึ้นเป็นดาวเด่นของโรงเรียนเทพสวรรค์หรือยัง คินส่ายหน้า ข้าไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น แค่สอบผ่านก็พอใจแล้ว ไพรินนั่งลงข้างๆ คิน เธอมองเพื่อนทั้งสองด้วยความรู้สึกหลากหลาย พรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญสำหรับพวกเขา หากผลลัพธ์ไม่เป็นใจ เส้นทางชีวิตของทั้งสามต้องแยกจากกัน พวกเจ้าสองคนคงลืมไปแล้วสินะ ว่าข้าก็จะไปสอบพรุ่งนี้เหมือนกัน ไพรินพูดขึ้น ทำลายความเงียบ เรารู้ คินกับแดนตอบพร้อมกัน รู้แล้วทำไมไม่เห็นมีใครถามข้าเลยว่าตื่นเต้นไหม ไพรินแกล้งทำหน้ามุ่ย คินกับแดนมองหน้ากัน ก่อนจะหัวเราะออกมา เอาละละ เรารู้ว่าเจ้าเก่ง คินพูด เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก สอบผ่านอยู่แล้ว ใช่ใช่ แดนเสริม ข้าคนนี้สิ น่าเป็นห่วง นี่คือช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของคินภายใต้เหตุการณ์มากมายในหลายวันมานี้ สำหรับเขาแล้ว นอกจากแม่ ก็มีแค่การได้อยู่กับเพื่อนทั้งสองคนนี้แหละ ที่ทำให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว พูดอย่างกับว่าเจ้าจะสอบไม่ผ่านแน่ ไพรินส่ายหน้าเบาๆ ให้กับท่าทางแกล้งทำเป็นกังวลของแดน ถ้าเจ้าตั้งใจซ้อมให้ได้ครึ่งหนึ่งของคินล่ะก็ ข้าก็คงไม่ต้องมานั่งกังวลแบบนี้หรอก แดนพูดจบก็ถอนหายใจ แต่เอาเถอะ ถึงยังไงพรุ่งนี้ก็คงรู้กัน นี่ คิน แดนเรียกชื่อเพื่อนเบาๆ ข้าได้ยินมาว่า อะไรเหรอ ไพรินถามด้วยความอยากรู้ เขาว่ากันว่าปีนี้ การทดสอบเข้าโรงเรียนเทพสวรรค์จะยากเป็นพิเศษ แดนพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ มีข่าวลือว่า ข่าวลืออะไร คินถามอย่างสนใจ แดนมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบ เขาว่ากันว่า จะมีตัวแทนจากแดนศักดิ์สิทธิ์มาร่วมสังเกตการณ์ในการทดสอบครั้งนี้ด้วย แดนศักดิ์สิทธิ์ คินทวนคำพูด มันคืออะไร แดนศักดิ์สิทธิ์ ไพรินเป็นคนตอบ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยผู้มีพลังระดับสูง เป็นสถานที่ที่ใครๆ ต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะไป ใช่ แดนเสริม และถ้าใครโชคดีพอที่จะไปได้ล่ะก็ อนาคตของคนคนนั้นจะต้องไม่ธรรมดาแน่ คินนิ่งเงียบ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อน แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทดสอบเข้าโรงเรียนเทพสวรรค์ล่ะ คินถาม นั่นสิ ไพรินพยักเห็นด้วย ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แดนส่ายหน้า แต่ที่แน่ๆ การที่มีตัวแทนจากแดนศักดิ์สิทธิ์มาร่วมสังเกตการณ์ในการทดสอบครั้งนี้ มันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ บรรยากาศกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง ทั้งสามต่างก็ครุ่นคิดถึงสิ่งที่แดนเพิ่งจะเล่าให้ฟัง เอาล่ะ ไพรินลุกขึ้นยืน ข้าชักง่วงแล้ว กลับกันเถอะ แดนศักดิ์สิทธิ์ คินพึมพำเบาๆ ขณะที่มองตามไพรินกับแดนที่เดินออกจากสวนดอกไม้ไปแล้ว หลังจากแยกทางกับเพื่อนๆ คินเดินกลับมายังห้องโถงใหญ่ เสียงดนตรีและบทสนทนาภายในงานเลี้ยงดังเล็ดลอดออกมา คินชะงักอยู่ที่หน้าประตู ไม่แน่ใจว่าควรจะกลับเข้าไปดีหรือไม่ ทันใดนั้น เสียงทุ้มต่ำคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ยังไม่กลับอีกหรือ คินหันกลับไปมอง พบกับร่างสูงใหญ่ของชายผมสีเงินยาวประบ่า สวมชุดคลุมสีน้ำเงินเข้ม บนใบหน้ามีรอยยิ้มอบอุ่น ท่านลุงภูผา คินเอ่ยทักด้วยความยินดี ภูผาเป็นน้องชายต่างมารดาของบิดา เป็นคนเดียวในตระกูลวายุสวรรค์ที่ยังคงปฏิบัติต่อคินและมารดาอย่างดีเสมอมา แม้ว่าบิดาของเขาจะถูกขับออกจากตระกูลไปแล้วก็ตาม ท่านลุงพอจะมีข่าวคราวของท่านพ่อบ้างไหมครับ คินตัดสินใจถามออกไปในที่สุด ภูผาชะงักไปเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าจางหายไป เรื่องนั้น ข้ารู้ว่าท่านลุงคงลำบากใจที่จะพูด คินรีบพูดแทรกแต่ข้าไม่ใช่แบบนั้นหรอก ภูผาส่ายหน้า แค่ ข้าเองก็ไม่รู้เรื่องราวของท่านพี่มากนัก ท่านลุงไม่รู้ คินทวนคำพูดด้วยความประหลาดใจ เรื่องที่ท่านพี่ถูกขับออกจากตระกูล มัน ภูผาเว้นวรรคเล็กน้อย มันซับซ้อนกว่าที่เจ้าคิดไว้มาก หมายความว่ายังไงครับ เอาเป็นว่า ภูผามองไปรอบๆ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูดเรื่องนี้ แต่ไว้มีโอกาส ข้าจะเล่าให้ฟังเอง ภูผายกมือห้าม ตอนนี้เจ้าควรจะโฟกัสกับการทดสอบพรุ่งนี้ก่อน คินได้แต่พยักหน้าอย่างจนใจ เขารู้ดีว่าภูผาคงมีเหตุผลที่ไม่ยอมปริปากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วนี่จะกลับเลยไหม ภูผาถาม ครับ คินตอบ งั้นเดินทางระวังตัวด้วย ภูผายิ้มให้ ขอให้โชคดีในการทดสอบ ขอบคุณครับ ท่านลุง คินหันหลังเดินออกจากคฤหาสน์ตระกูลวายุสวรรค์ไป ท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาล คืนก่อนการเดินทางสู่เส้นทางใหม่ในชีวิตของคินเต็มไปด้วยคำถามมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้